เตรียมเปิดตัวคอลเลกชันล่าสุด ASTRO Stuffs ไบร์ทภูมิใจเสนอ 11 กันยายนนี้ ซ้อมกดสั่งรัวๆได้แล้วพี่น้อง เพราะในวันพรุ่งนี้ 11 กันยายน แบรนด์ ASTRO Stuffs ของไบร์ทวชิรวิชญ์กำลังจะกลับมาพร้อมคอลเลกชันใหม่ หวังเอาใจแฟนคลับสายแฟชั่นทุกๆคน โดยก่อนหน้านี้สินค้าของซุปตาหน้าฝรั่งได้รับการตอบรับถล่มทลายด้วยยอดพรีออเดอร์เปรี้ยงปัง จนโซเอาภายในเวลาเพียงไม่ช้านาน ล่าสุดทาง Official ของแบรนด์ได้ปล่อยทีเซอร์สินค้าใหม่ดีไซน์สุดเท่ เป็นเสื้อยืดสกรีนลาย ASTRO Stuffs ซึ่งมีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาว พร้อมกับคอนเซปต์ของคอลเลกชันนี้ที่ผสมเอาดีไซน์ บวกคุณภาพจนกลายเป็นความยั่งยืน ขณะที่หนุ่มไบร์ทนอกจากจะเป็น CEO ของแบรนด์แล้วยังเป็นนายแบบพรีเซนเตอร์สินค้าใหม่เองอีกด้วย เพื่อเตรียมให้แฟนๆทุกคนได้สั่งจองกันสนุกสนั่นมือ สำหรับเสื้อยืด ASTRO Stuffs คอลเลกชันใหม่เตรียมเปิดตัว พร้อมกัน 11 กันยายนนี้รอติดตามช็อปกันได้ที่ astrostuffs.com ซึ่งความพิเศษของสินค้าทุกชิ้นที่อุดหนุนแบรนด์ยังร่วมสมทบทุนช่วยเหลือองค์กรต่างๆไปพร้อมกับไบร์ทอีกด้วย